<coughs> ก็กราบสวัสดีคนดูกันด้วยนะครับทุกคนวันนี้ก็อยู่เกม ROV ทุกคน วันที่ห้าธันวานะครับเราจะพลาดไปได้ยังไงอะทุกคนก็เป็น skin นะครับมาลอด เออ skin มาลอดทศกัณฐ์ครับยังสวยครับ โอ้โหดูภาพสิครับทุกคนโอ้โหจะพลาดได้ไงครับกิจกรรมเปิดวันนี้วันแรกนี่ครับโอเคมาดูกันว่านะครับกิจกรรมของทศกัณฐ์นั้นจะได้อะไรบ้างนะครับไปชมครับเห็นขวามือไหมครับทุกคน skin ฟรีนะครับของทศกัณฐ์นะครับรับเลยครับโทเค็นโอเค รับโทเค็นนะครับเมื่อถึงเจ็ดสิบห้าเมื่อไหร่เนี่ยเราจะได้ skin นะครับ กิจกรรมนี้มีถึงวันที่สิบสองนะครับห้าถึงสิบสองนะครับดูโอ้โห มาลอด อือหือภาพยังสวยทุกคนโอ้โห ถือกระบองยอดเพชรโอ้โหเอาเรื่องนะครับ skin นี้นะครับโอ้โหดูดิทำภารกิจนะครับคลิกนี่ไง ในเล่นในโหมดต่างๆนะครับทุกคนเพื่อรับนะ โอ้โห ตั้งเจ็ดสิบห้านะครับเก็บเก็บให้ครบเจ็ดสิบห้าอันนะครับทุกคน ถ้าครบเจ็ดสิบห้าเมื่อไหร่ยังไงเราก็ต้องได้โอ้โหเหมือนจะแจกเยอะด้วยครับทุกคน รับรับไปเถอะครับทุกคน นี่ครับให้ทำ quest ทำกิจกรรมนะครับ กิจกรรมถึงวันที่สิบสองครับผมกับ skin ทศกัณฐ์นะครับในได้อีกห้าโทเค็นนะครับ โอเครีบกดไปกดรับกันเลยนะทุกคนด่วนๆนะครับด่วนๆเลย ยังไงเราก็ต้องได้นะครับทุกคน skin สวยขนาดนี้ไม่ได้ได้ยังไงอ่ะ อืม อย่างเท่อย่างสวยอะทุกคน เจ็ดวันเนี่ยครับอือหือ ตั้งแต่วันที่สิบสามรับส่วนประกอบ skin นะครับถ้าผิดพลาดประการใดผมขอโทษนะด้วยนะครับระยะเวลาสิบเอ็ดโมงนะครับโอ้โห ก็ถือว่ายังอยู่ยาวนะไม่ได้ห้าไม่ใช่ห้าถึงสิบสองอ่ะอืมน่าจะเลื่อนวันให้นะครับ สำหรับ ROV skin ห้า วี ห้า นะครับถ้าไปเล่นนะ ครั้งเดียวเล่นในโหมด ห้า วี ห้า เจ็ดวันกิจกรรมยังไม่เริ่ม ไปทุกคนทำภารกิจกันนะครับรับไป ล็อกอินวันที่สิบสามถึงสิบสี่ จะได้สี่สิบอันนะครับทุกคนโอ้โหสี่สิบหน้ากาก ไม่ธรรมดาเล่น ห้า วี ห้า ครบสามเกม ได้ห้าชิ้นนะครับทุกคนโอ้โห เยอะนะ ล็อกอินสะสมนะครับครบเจ็ดวัน <coughs> ครบเจ็ดวันจะได้อีกสิบนะครับโอ้โหเยอะนะแจกเยอะเลย เยอะจัด อ่าเราลงไปเล่นห้าห้าเลยครับทุกคน อ่าเล่นห้าห้าครับ ไปเล่นห้าห้าหรือสามสามดีอะ เล่นห้าห้าแหละทุกคนมาเพื่อรับ skin นะครับของมาลอดนะครับไอ้มันไม่ใช่ skin ดิ เขาเรียกว่าโทเค็นเออโทเค็นของมาลอด อืม ไหนๆก็ไหนๆครับทุกคนลองมาเล่นมาลอดกันดีกว่านะครับ เราเจอกับ เอช เอ เค กันนะ ใช่คนดังเหรอวะ <laughs> เออ เราเจอขออีกคนนึงดิ สวย ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรขออภัยด้วยนะครับ มาหลอดนี่ รออะไร รอบนี้มีนาตาย่านะครับ มาหลอดแล้วก็มา แล้วก็ลิงนะครับ หงอคง แทง damage ครับ มาดูกันว่าเราจะชนะไหม แต่ skin skin นี้มันแบบโห ตัวเริ่มต้นนะทุกคน skin นี้ก็สวย แต่นี่สวยกว่า เออ skin ทศกัณฐ์นะครับ มีทศกัณฐ์ก็ต้องมีพระรามเข้ามาต่อวะ ดูดิ โอ้โหสิบหน้าสิบมือ แต่มือมีสองมือเองนะ <laughs> เอ้ย แต่มีสิบหน้าว่ะ เอาเรื่อง สวยด้วยมีปีกด้วย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาครับทุกคน ห้าห้า มาดูกันว่า จะจ่าหรือจะโจร จะจ่าหรือจะล่วง โอ้โห ฝั่งนู้นโล่ โอ้โห โล่ทองหนึ่ง นาตาย่าโล่ โล่ม่วง ฝั่งผม <laughs> โล่ โอ้โห โล่สองเอง โล่หนึ่ง โล่สอง ประมาณนี้ เล่น มาวาโอ มา แล้วก็เล่นนาตาย่า โห มีแต่ตัวที่ผมไม่รู้จักว่ะ แต่ทีมผมรู้หมดเลย ไม่ค่อยได้จับมาเล่นนะพวกนั้นนะ น่าจะเอามาเกงก้ามาเล่นด้วยเนาะ น่าจะหยิบมาเกงก้ามาวะผมอะ รอบนี้เราจะปิดป้อมให้ไวที่สุดอะทุกคน แต่สกอร์ต้องเอาสกอร์สวยๆเนี่ยนะ เอานาตาย่าฮัลโหล นาตาย่าไม่โหลดทรัพยากรเร็วๆว่ะ โหลดเกมช้ามากทุกคนนาตาย่าน่ะ รอ รอก่อน คน เข้าสู่ อาร์ โอ วี ครับทุกคนกับ skin มาลอดอย่างสวยงามพระรามแปด ออกค่าฟื้นฟูก่อนนะครับ ชิ้นแรก ชิ้นสอง สวัสดีครับสนามรบ ลิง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  ไม่ยอมออกอ่ะ ป่าไม่ยอมออก what the fuck นี่ออกแล้ว พวกนาตาย่ามันไปเลนกลางแล้วว่ะ เลนบนมีตัวมาตัวหนึ่ง เดี๋ยวค่อยบินไปช่วยแล้วกัน <laughs> มาลอดอ่ะ มาดิครับ เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนกันก่อนดีกว่า เพื่อนโดนโถม สวย สวยงาม แล้วมันก็หนีด้วยนะ วู้ฮู้ว้าว ว้าวดิเพื่อน โอ้ นาตาย่าแม่งหนีวะ แม่งไม่ใจ ลิงเอาเลย อุ้ย จะปาดหน่อยวะ หนีก่อน หนีก่อน แม่งมากันเต็มเลย วู้ฮู้ หนีก่อนละจ้า ไปละจ้า ขออนุญาตฟาร์มก่อนแล้วกันนะครับทุกคน เฮ้ยมันตามว่ะ เอาเลย เอาแม่งเลย ช่วยตีหน่อยลิง ฟูบ สวยครับ นันตยาเก็บไป นันตยาเก็บไป เล่นบน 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 มาเล่นบน มันจะตี มันจะตีแตกหรอวะ ลิง ลิงตามมา ระวัง ระวัง แล้วผมเล่นอะไรของผมแล้วเนี่ย อุ้ย มันปล่อยสกินใส่ เดี๋ยวไปช่วยลิงก่อน โอ้ ช่วยไม่ทันว่ะ แม่งแรงจัด อย่างแรง ตอนนี้มันนำว่ะ ห้าต่อสาม สกอร์ไม่สวยเลย นาตาย่าแม่งรอบนี้มาเอาว่ะ ขอฟาร์มก่อนแล้วกันว่ะ แต่อันติยังไม่มีเลย พวกมันเวลอะไรกันแล้ววะ โอ้โห สี่ห้าแล้ววะ เวลสี่เวลห้าแล้ววะ สวย ผมชอบฟันว่าวอ่ะทุกคน มาต่อ มาต่อ เอาเลย ไล่ขึ้นไปเลย เดี๋ยวผมจัดการกับไอ้หมอนี่เอง มา first blood เรียบร้อย โดนผม first blood ไปดี เจอผม first first blood เหมือน Mobile Legends นะ Mobile Legends ก๊อป ROV มันเต็มๆเลย มีทุกตัวละคร อย่ามา อย่ามาลาดเนี่ย เอลสุ ไม่ใช่เอลสุทุย เฮ้ยมันมาแล้ว เออเออรอแม่งให้ตาย รอแม่งให้ตายลุมแกมแบง เลนบนไม่ไหวเลนบนไม่ไหวเลนบนโดนเข้าช่วยได้ มาดิ โอ้โหไม่มีใครมาช่วยเลย <coughs> ไม่มีใครมาช่วยผมเลยวะ ไม่มีจริงๆอะนะ ป้อมป้อมยังไม่แตกหมด โอ้โหลิงโดนฆ่าไปแล้ว ให้ตาย ต้องไปช่วยลิงบนว่ะ กากาก็เข้ามา กาก็เข้ามา เฮ้ยนานาตาย่ามานาตาย่ามาระวัง เฟิร์สบัตสวย โอ้จะตายจะตาย จะล่วงจะล่วง จะล่วงจะล่วง กับบอล เพื่อนแม่งไม่มีเข้ากันสักตัวเลย มันมาเลนกลางเอ้ยเลนบนเดี๋ยวไปจัดการเลนบนก่อน มันซอยป้อมแล้ว อุ้ยหนีทันว่ะแม่งป้อมแตก โอ้โหแม่งไม่กล้าสู้ด้วยประเด็น โอ้ยนิดเดียวมันโอ้โหตาย มาหลอด แม่ง skill เหี้ยอะไรวะ นิดเดียวเกือบตายทุกคน ป้อมผมแตกมา จะหมดแล้วนะ เก้าต่อสิบแปด สภาพทีมผมเนาะ มาดิมา มา โอ้โห เลนบน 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 โอ้ ไม่ไหววะ แล้วพวกแม่งจะมากันทีหลัง สภาพ โอ้โห สกอร์ไม่สวยด้วย ผมว่าป้อมผมแตกว่ะรอบนี้ ของเรายังตามอยู่เลยอะทุกคน ของเราตามอะ ยังไงเราก็ตุยว่ะทุกคน เชื่อได้ แต่เกมยังไม่จบอะไรก็ไม่แน่ไม่นอนทุกคน มาดิ first blood first blood เรียบร้อย นาตาย่าตาย ซะ ฝั่งนั้นแม่งไปล่อมังกรแล้วมั้งนะ หึ ซื้อไอ้ไข่ปลาวุ้นจิ้นก่อน <coughs> แม่ง เพื่อนผมแม่งเล่นอะไรกันวะเนี่ย เล่นบนมา ไม่ต้องมาลาด ไม่ต้องมาลาดครับฮัลโหล ขอร้อง โอ้โห ตัวนี้แรงว่ะไม่กล้าบวกเลย แม่งเช็คพุ่มด้วย ลิงลิง ไปตรงลิงนี่ว่ะ อุ้ย โอ้โห ไปไม่ทัน อย่างโหดอะ ถึกจัด โคตรถึกอะทุกคน ตอนนี้ป้อมผมแตกแน่เลยว่ะ แม่งเอ้ย อึดยันจัด อึดจัด โอ้โห โดนซอยป้อม โอ้โห โดนยิง โอ้ ไม่เหลือแล้ว ทีมผมตายทั้งหมดเลย มาดิ โอ้ย เอ้ย เอ้ย อย่าเพิ่ง ปกป้อมบออยู่ อย่าพึ่ง โอ้โห แม่งซอยป้อมไปแล้ว โอ้โห ไม่ไหววะทีมผมเล่นอะไรกันไม่รู้เล่นไม่เป็นด้วย เพื่อนเข้าเราเอ้ยเราเข้าเพื่อนไม่เข้าอย่างเงี้ย ก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ ROV นะครับมาบอกกิจกรรมกิจกรรมนะครับ รับ skin นะครับทุกคน skin ทศกัณฐ์ของมาลอดนะครับทุกคนมาลอดผมว่ามันดีอยู่แล้วแหละถ้าคนเล่นเป็นนะผมไม่ค่อยได้จับมาลอดบ่อยด้วยไงประเด็น ใครเอ็มวะ อ๋อลิง เอ็ม วี พี ก็สมควรแล้วแหละลิง นี่นะครับทุกคนก็ไปจัดกันได้นะครับ skin ฟรีของทศกัณฐ์นะครับอย่างสวยเลยผมบอกตรง นี่ครับกดรับ skin เลยครับปึ้งเองเนี่ยได้สามอันแล้วครับ เก็บให้ครบเจ็ดสิบห้านะครับเจ็ดสิบห้าโทเค็นเนาะอือฮึ มากดเข้ารับเกมกันทุกวันนะครับทุกคนยังไงก็ได้แน่นอนผมบอกเลย ยังไงก็ได้ครับ skin ทศกัณฐ์นี่ครับอย่าพลาดเลยครับ กิจกรรมนะครับเริ่มนะครับทุกคนนี่ไง อันนี้เป็นเพียงทำทำคอนเทนต์นะครับ ROV อืมประมาณนี้ อย่าลืมไปกดรับสกงรับ skin กันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนก็เจอกันในคลิปหน้านะครับผมขอบคุณมากครับ เจอกันครับ see you จุ๊บมั่ว